เฮ้ยเจ๋งว่ะ ใครวะ วินเทจจัดๆเลยดูดิ100
เฟด
บาทครับ Biggie สี่หน้า Wu-Tang Will Smith เว้ย เป็นหนังสือ Rolling Stone แล้วก็เป็นหน้า Bob Marley นี่ Nirvana นี่ Lil Nas โอ้โห ใหม่ ๆ เลย นี่ Biggie Smalls 100 บาท Justin ว่ะ CDC ว่ะ นี่101 Aaliyah เว้ย นี่ Biggie Rolling Stone Back to the Future เว้ย นี่ของเอ็ม เออสวยสวย Pac-Man เว้ย สวยไหมดูดิ เฮ้ย Snoop ว่ะ สวยปะ
อือฮึ
เอาไมก็มา เฮ้ย นี่วงเว้ย Sublime เฮ้ย เสื้อ Super Mario แบบ OVP Mortal Kombat Sailor Moon Treasure เว้ยเพื่อนๆ Jordan 4 Union 100เดียว สวยสวย Hollister 20 บาท เสื้อ7 Up Champion เสื้อของ Outdoor 20 บาท 20 บาท อันนี้ H&M เป็น biker นะ
อื ม
สวยนะเว้ยตัวเนี้ย 2030 แล้ว นี่เสื้อมาก่อนการเว้ย
เฮ้ย
65 บาท
D D D DJ AE.
DJ AE.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ตลาดนินจาเก่าชลบุรีนะฮะครั้งที่แล้วพลาดจะมานินจาเก่านี่แหละแต่เราเลยเป็นนินจาใหม่ เดี๋ยววันนี้พามาดูกันว่านินจาเก่าเราจะได้เสื้อวินเทจได้อะไรกลับบ้านบ้างไปดูบรรยากาศข้างในกันแกง
DJ AE. DJ AE. DJ AE.
นี่มียันคาบูเลยมีลูกสูบรถด้วยเนี่ยฝาสูบคาบูรถเห็นปะ รถยนต์เรียกคาบิว มอไซค์เรียกคาบู เฟี้ยว เป็นกองหมดนี่เลยเว้ยเห็นปะ65 บาทเว้ยดูดิเดี๋ยวผมจะสุ่มดูว่าเราจะได้พวกแบรนด์เนมบ้างเปล่า โอ้ไม่ใช่มีแค่ตรงนี้นะเว้ย3-4 แถวกล้องลอง insert ไปข้างหลังอันนู้นจะเป็นงาน100กับ110เห็นนะคนเพียบเลย เห็นไหม นี่เพื่อนๆตัวแรกเลย H&M Skinny นี่
เฮ้ย
Skinny H&M ดีๆเลย
เฮ้ยสวย
65 บาท 65 บาท ซื้อใหม่นี่ 2,000 อยู่เปล่า นี่เพื่อนๆ H&M อีกแล้ว เห็นไหม
อืม
65 บาทเจ็ดโด อันนี้แบบสาย swag เว้ย ผ้าแบบดำเงาเห็นปะ65 บาท เจโดดูดิ โคตรดีอ่ะ 2030 แล้ว นี่เสื้อมาก่อนการเว้ย
เฮ้ย
อันนี้ H&M เป็น biker นะ
อื ม
สวยนะเว้ยตัวเนี้ยแม่งเหมือนตัวที่ใส่มาเลย แต่เปลี่ยนสี
เออเหมือนกันแด้เลย
20 บาท เฮ้ยหรือว่าจะเจอของดีวะเรา20 ลองดิ สวยไหม20 บาท นี่ Hollister 20 บาท เสื้อยี่ห้อ Outdoor จัมเป้ Outdoor ได้ปะนี่
อืม
เสื้อของ Outdoor 20 บาท ทำเป็นเล่นนะเว้ยในกอง 20 บาทก็มีแลเหมือนกันนะแต่ต้องรื้อหน่อยแชมเปี้ยน 7K นี่ 20 บาท เลิศ
โห
เลิศอ่ะ
เออ
ของ Adidas เนี่ยดูดิ เนี่ย เห็นปะ Adidas เนี่ย มันเย็บอยู่เนี่ย
อืม
เนี่ย
เออ
Adidas 20 บาท โอ้ยทำเป็นเล่น เสื้อเซเว่นอัพ
DJ A.E.
อันนี้เป็นกอง2ตัวร้อยตัวละ60นี่เราเจอลี เป็นเสื้อลีนะตะปักแชมเปี้ยน
อื ม
เจ๋งดีนะ เป็นเหมือนงานอะไรสักอย่างหนึ่งอะสวยดีว่ะ จอแดน4 Union 500นี่ตัวร้อย เจ๋งๆอะ Y2K ร้อยเดียว สวยสวย เฮ้ยทำเป็นเล่นใครใส่แว่นมันรื้อตรงนี้นะ คุ้มเลยอ่ะ เอาจริงเนี่ย มันต้องมีตัวดีมั่งเนี่ยเห็นนะเนี่ย50 บาท เห็นนะ ทำเป็นเล่น เทเชอร์เว้ยเพื่อนๆเฮ้ยมิกกี้เมาส์เฮ้ย สวย แบทแมนวินเทจมาเลย เฮ้ยเจ๋งว่ะ ใครวะ <laughs> เฮ้ย เสื้อซูเปอร์มาริโอแบบ OVP
เฮ้ยน่ารักดี
เฮ้ยน่ารักเชียดูดิ ทั้งตัวเลย ซูเปอร์มาริโอน่ารักเซเลอร์มูนนี่เป็นไง
อืม
ปั๊มคอเลย
เต้นด้วยเต้นด้วย
เซเลอร์มูน
DJ A.E.
อาริยา 80 บาท Mortal Kombat เป็นแมวเด็กเก้เว้ย
อืม
เออ80 บาท ก็สวยเลย ไอ้สามตาเหรอ
เออยำฉา
ใช่เหรอวะ เฮ้ยนี่วงเว้ย Sublime นี่เสื้อวงนะ เฮ้ยเสื้อ M&M เว้ย
เฮ้ยน่ารัก
นี่ M&M สวยว่ะเอมอนว่ะ สวยใหม่ๆเลยนี่ Star Wars ตัวนี้สวยนะ
เออ
สวยว่ะ นี่อดีตเคยฮิตเว้ย Angry Birds กูเล่นทุกวันอ่ะ นี่ สิงโตดีเจเว้ย สิงโตดีเจนะ
DJ A.
ตัวญี่ปุ่น อ๋อไม่มีเบอร์ ซูซี่ว่ะ ซูซี่มัดย้อม เฮ้ยสนุปว่ะ
อืม
นี่ สนุปเป็นโลโก้ นี่ของเอ็ม เออสวยสวย สวยปะ
อือฮึ
เอาไมค์ก็มา
ไม่คิดว่าจะมาเจอกระเป๋าดีเจนะฮะที่ตลาดนินจาเก่า ใบนี้หลายพันเลยนะ อันนี้ 300 บาท เฮ้
คือแต่แม่งซิดมากเลยนะเว้ยแอนวินเทจจัดๆเลยดูดิ
เฟด
fade จนแม่งไม่เห็นบิกกี้แล้วอะ
อือฮึ เออมันไม่เห็นวิกกี้
บิกกี้กูหายไปแล้วเนี่ย20 บาท มุ่งหน่อยครับ Star Wars เว้ย20 บาท
เออ
เฮ้ย สวยว่ะ มันเป็นแบรนด์นี่ เนี่ย มันเขียนว่า limited เห็นปะ
อืม
สวยว่ะ20 บาท นี่ เป็นป้าย Hanes ด้วย เห็นปะได้ feel vintage โอ้โห สวยๆ20 บาทเฟี้ยวเรา ตัวนี้จ้ะ มาอีกแล้วพี่สีน้ำ รู้ยังว่าแกเป็นใคร แกเป็นจิตรกรระดับโลกนะเว้ย นี่
อันนี้จิตรกร
อันนี้ฆาตกรเฮ้
เออ
แพ็กแมนเว้ย สวยไหมดูดิ เนี่ย เป็นแพ็กแมนเห็นปะ
เออ
เอ้ย เจ๋ง ดีอ่ะนี่
ลองมันกัดมือนะ
เอ้ยเสื้อแท้เลยนะเว้ย แพ็กแมน50 บาท นี่มาแล้วนี่ Quiksilver นี่ สีส้มล้วน Reebok สวยๆ
อือหือ
นี่เสื้อแท้เลยนะเว้ย โอ้โห สวยๆ
DJ A.E.
สีแม่งแบบดูดิ สวย สีดี สีดี100 บาทครับ บิกกี้สีหน้า ตามมาด้วยไทก้า นี่ไง แกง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 นี่100 บาท เชเจอนี่สวยอันนี้เราเจอบ่อยมากเลยที่เขาบอกว่าเป็นยุค 80 อ่ะ มาก่อนไมเคิลแจ็คสันอ่ะ เนี่ย เฮ้ยเสื้อ The Flash เว้ย เสื้อ The Flash
เออ
เคยดูว่าหนังของ DC เนี่ยอ่ะดูดิ นี่ DC
มีคอรี่ไหมอ่ะ
ไม่มีไม่มี ส่งแฟลชถุย เยสนี่เสื้อตัวนี้ผมยังเล่นอยู่เลยทุกวันนี้นะโซนิกไอหัวหนามหมุนสนุก มาในรูปแบบใส่แว่น Ray-Ban
เฮ้ยเหมือนเธอเลยอ่ะ
สวยดูดิ นี่ Biggie Smalls 100เดียว ถูกกว่าร้านเมื่อกี้อีก100สวยว่ะ เยสจัสตินว่ะ
เฮ้ย
นี่จัสตินมัดย้อมหล่อๆ
เฮ้
Rolling Stone สวยๆ
ย
นี่ Biggie
โอ้
สวยป่ะนี้
ย
100เดียว CDC ว่ะ
โอ้
นี่
ย
100เยเดอร์ลันลันอาลียาเว้ย
เฮ้ย
Back to the Future เว้ยเย้ดูรถมันดิจำได้ไหมที่มันขับทะลุมิติอ่ะ
เฮ้ย
เคยดูป่ะ
DJ A.E.
นี่ Lil Nas โอ้โห ใหม่ๆเลย เป็นหนังสือ Rolling Stone แล้วก็เป็นหน้าบ๊อบมาเล่
วงอะไรอ่ะ
อันนี้เพิ่งมาเล่นเมืองไทยนี่ไงเพิ่งมาเล่นเมืองไทยเป็นเนี่ยวงเนี้ยนี่เนวาน่าอามอนอามอนสวยๆเฮ้ยไอจอมนิ้วเขมือบลุงบ๊อบลุงบ๊อบโอ้โหไปกันเร็วๆเลยนะ เฮ้ยเคนเย่เว้ย เฮ้ยเคนเย่สวยว่ะ นี่ไงเนวาน่าโคเบนเว้ย วิลสมิธเว้ย
ค่ะ
เฮ้ยสวยว่ะ อีมิเนมนี่ทูแพ็กนี่ไง
DJ A.E.
80 บาท NASA OVP
DJ A.E.
Wu-Tang
เออ
DJ A.E.
จอแดนครับ จอแดน 150 ซื้อใหม่หลายพันนะเว้ย โตเกียวดิสนีย์ ReStore แสดงว่าตัวนี้ขายที่โตเกียวนะ
อืม
โอ้ สวยว่ะ
DJ A.E.
ใหญ่สมคำล่ำลือมากครับเพื่อนๆ ตลาดนินจาเก่าชลบุรีนะฮะ ใครที่ยังไม่เคยมาลองมาเดินกัน ตลาดนินจาเก่านะ มันมีนินจาใหม่ด้วยนินจาเก่าอยู่ห่างกันประมาณ 20 โล ผมเคยจะมานินจาเก่าเนี่ยแต่ผมเลยเป็นนินจาใหม่ เปิดทุกวันศุกร์ลองมากัน มีตั้งสากกระเบือยันเรือรบเลยนะฮะ ถ้าเราชอบช้อปปิ้งเราคือเพื่อนกัน เรามาคอมเมนต์คุยกันนะฮะว่าอยากเห็นอะไรในช่องนะแล้วเจอกัน EP ต่อไปว่าเราจะเป็นลั่นที่ไหน แกงๆแบงแบง
AE Bangkok motherfucker.